สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับคนที่อยากขายของออนไลน์ แต่ไม่รู้จะขายอะไรดีนะคะ วันนี้จะมาแนะนำการขายเสื้อผ้าออนไลน์กันนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. หาเสื้อผ้าที่อยากขาย 2. หาแหล่งขายส่งเสื้อผ้า 3. หาต้นทุนการซื้อเสื้อผ้า 4. หากลุ่มลูกค้า 5. หาช่องทางออนไลน์จะวางขาย 6. หาราคาที่ต้องการขาย เพียงเท่านี้เราก็สามารถขายของออนไลน์กันได้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้คลิปหน้าถ้ามีอะไรใหม่ๆ จะนำมาเสนออีกค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ